อันนี้คือกระต่ายพันธุ์อะไรครับคุณพี่
อันนี้เป็น Flemish Giant เป็นกระต่ายตัวใหญ่กระต่ายยักษ์
อืม ครับ
เขาจะมี Flemish Giant เยอรมัน Giant เขาก็จะคล้ายๆกันแต่เยอรมัน Giant นะโครงสร้างเขาจะหน้าเขาจะกลมกว่า อ่าก็แต่ว่าก็เป็นก็ก็ก็จัดหมวดหมู่อยู่ในกระต่ายยักษ์เหมือนกัน
อืม กระต่ายยักษ์
อ่า
ต้นกำเนิดเขาเนี่ยพี่ จากทางไหน
จะทางนู้นแหละ เยอรมันอะไรทางนู้นนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
นี่เราก็เป็นเลี้ยงในกระต่ายสวยงาม
ใช่ กระต่ายสวยงามแล้วเขาเชื่องด้วยนะ
ครับเป็นเพื่อนเล่นก็ได้
เขาเขาเขาเชื่องอ่าเขาเชื่องเขาจะไม่เกรี้ยวกราดเหมือน เหมือนกลุ่มสายเนื้อนิวซีแลนด์ไว้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าถ้าสายเนื้อก็คือชัดเจนสายเนื้อก็มีไว้ บริโภคได้อันนั้นก็จะ
ครับ
คือก็จะไม่เหมาะกับการเอามาคลุกคลีเลี้ยงอยู่ในบ้านอยู่กับเด็กได้อันเนี้ยที่ที่ที่แบบว่าบ้านบ้านเขาเมืองเขาเขาจะเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยคืออยู่กับ
อือฮึ อ๋อ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยพี่
ตัวเมียแม่พันธุ์อันนี้ลูกเขา
เนี่ยลูกเขา
ข้างล่างนี่ลูกเขา
อืม อันนี้กี่เดือนแล้วพี่ลูกเขาเนี่ย
สี่เดือน
สี่เดือน ตัวนี้จำหน่ายไหมเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้จำหน่ายเพราะฟันเขาเหยิน
เขาเหรอ
ฟันเขาเหยินก็เลยดูแลกันเองไม่อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ปล่อยออกไป
อืม ตัวนี้คือชื่อน้องอะไร
แซนดี้
ชื่อ แซนดี้ ค่าตัวที่รับมาแพงไหม
สองหมื่น พูดได้ไหม
ได้
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด โหนานได้ยังพี่เนี่ย
ก็เป็นปีละ
จ่ายลูกให้พี่ได้ได้
จ่ายลูกแล้วจ่ายลูกแล้ว
ได้กี่ได้กี่ตัวแล้ว
ได้สองข้อข้อแรกข้อที่สองได้ได้เจ็ดตัว
แล้วมีตัวผู้ไปด้วยไหมพี่ ตัวผู้
ตัวผู้ตอนนี้อยู่ทางนู้น
อ๋อก็จะจะ อ๋อยังอยู่อย่างงู้นเขาจะถามว่าผสมพันธุ์ยังไงก็เลยหายสงสัยโอ้โหพี่มีขนตาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็น่ารักของเขานั่นแหละ อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็รุ่นลูกเหมือนกัน
อืม แล้วก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
ใช
อ่ย่างไอตัวเนี้ยถ้าเกิดพี่จำหน่ายอ่าลูกเขาเนี่ย ประมาณกี่บาท
อ่าสองอ่าอยู่ที่ประมาณแปดพัน
แปดพัน
อ่า
อายุกี่วันครับ
แปดพันก็สองเดือนขึ้นเดือนสองเดือนถึงสามเดือนประมาณนั้น
แปดพันนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใคร
อ่า
อยากได้กระต่ายยักษ์นะนี่เลยกับพี่ประเทืองอันนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
เอ่อบ้านลำ
บ้านลำ
อ่าอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
ครับขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ศูนย์แปดหกห้าสามสองสามเจ็ดสามสอง
นี่ใครอยากได้กระต่ายยักษ์นะครับท่านผู้ชมมีกับที่นี่มีพี่มีกี่สายพันธุ์ที่นี่
สายเนื้อเราน่าจะครบนะมีแคลิฟอร์เนียนิวซีแลนด์บาบิยอง
อือฮึ
ใจแอนใจแอนก็แบบว่าแนวนอกแนวไทยลูกอ่าก็ก็ก็มีให้ดูละกัน
ครับ อืม อ๋อ
มีให้ชม
โอเคเออใครอยากมาหาเยี่ยมชมฟาร์มพี่ก็ได้
จะได้ค่ะเข้า Google Map ได้เลย
พิมพ์เลย เมื่อกี้ผมก็มาจาก Google Map
อ่าเข้า Google Map
ถึงเลย
ถึง
<laughs> อ่าพิมพ์กระต่ายอ่า
ฟาร์มกระต่ายตึกสระบุรี
ฟาร์มกระต่ายตึกสระบุรีโอเคครับผม